โอ้ ยละนอ แล้วบุญเอ๋ยบุญกุศลที่เคยสร้างพ่อได้เป็นแนวทางพ่อได้ก้าวพ่อได้ไต่ แล้วยามีบาปมาแลนเห็น ยามีเวรมาแลนไกลให้บุญใด แม่นซอยสู้ให้บุญอยู่ แม่นละซอยกันหันไม้ไม้ โอ้ยนอ โอ้ยนอ มาบัดนี้มาสิได้แลกเริ่มเติมต่อย่อประเด็นก่อนเด้อให้ท่านเห็นเป็นมาเลืองเล่าดอกข้าวเยิน นำความหลังขึ้นมาเว้าบ้านเมืองเฮาแต่กำเนิดให้เกิดเป็นหมู่บ้านสมัยพุ่นแต่ผ่านมาพวกพ่อลุงและแม่ป้า พวกพ่อลุงและแม่ป้าได้หูปองข้องเป็นไป บ้านมหาชัยเฮาแต่เดิมโกกยกประเด็นบ่อนเห็นพ่อพ่อเท่าไส้เจน้ำเข้าเป็นคนหานนายพานป่า เล่าไปหาขัวเนื้อเสือสร้างเจ้าบางเมยแต่ละวันหาลอกเกยแสวงป่าหาแนวกินบางวันหาจนวินกะบ่มีแนวใดแสวงไพ่เลื่อยไปพ่อก่อเล่าไฟใหม่ป่าเตาลังมาอยู่ทอนแคมห้วยดอกหน่วยเขานายพันชัยบอกให้เมียหาบเอาเตาไปแลกเขาได้อย่างมหาศาลจากเอิญนำมหาชัยมหาชัยได้เตาหลายแต่ข้าวนั้นบัดนี้หันมาเริ่มเดิมที่สิมาวาผู้เริ่มต้นชื่อว่าพ่อผู้สาความเป็นมาได้ตั้งบ้านเดิมเขา ดอกเรามาซุ่มพ่อลุงและแม่ป้าบ้านหนองหอยไงพุ่มสถาน ตามเหตุการณ์ความเป็นมาว่าเพิ่นไปเนาะยามนองเล่าไปคล้องถือผ้าสามเณรได้เริ่มก่อบวชอยู่บ้านนกหอสามเณรผู้น้องไปคล้องผ้าดอกหมเหลืองนี่คือผู้ลีเริ่มสั่งก่อมหาชัยความเป็นไปเรื่องเล่าดอกข้าวเยินมือหนึ่งสองคนเดินไปเล่นส้มดงพงป่าไปเห็นบะเดินกวางมีลำห้วยดอกพานกลางบ่อนนั่นเป็นบ่อนว่างบ่มีผู้จับจองมองเบิ่งใส่อย่าพุ่มสวยดอกหมูหน้าหน้าใหม่น้ำขาวใสเต็มห้วยงัวควายว่าได้ลองสองคนนอพี่แลน้องมองแล้วก็ซึ้นใจ ได้เดินซ่อมแมกไม้จักประดูหรือแดงสวยงามแห้งป่าจีคังนั่งเบิ่งป่าอยู่ในน้ำไปสืบถามกับบ่ฮู้บ่มีไผดอกเที่ยวทองดินบ่มีเจ้าของควรจับจองดอกคิดไว้สิไปเว้าให้หมู่ฟังความในใจแต่คิดตั้งตามเบิ่งให้มันเหมาะตามที่เฮาไปเลาะเห็นสมควรแต่งแปลงเป็นโนนบ้านมีลำธารสายห่วยงัวควายบ่ได้ผ่านสมควรสร้างหมู่บ้านต้องไปเท ดอกแน่นอนพอผู้สาเสนาสวยเพิ่นกลับมาฮอดบ้านเพิ่นก็เลยได้ทอนเอาหมู่มาคุยกันเรื่องสำคัญที่ไปเห็น ว่าต้องเป็นเนาะไปใด เล่าดีใจแต่ทั้งเว้าไทยเฮาต้องย้ายทีเห็นบอนดีทิมบ่ได้ต้องไปแท้ดอกแน่นอนออกไปวัดแล้วกระท่อนเอาหมู่มานั่งคุยกันหลวงปู่คำพันโคสปัญโยเพิ่นกระโสดอกว่าเห็นดีด้วยตาวันสวยสามโมงเช้าพวกไทยเฮาต้องไปเบิงทางโน้นบะหวยกิ๊กเนิงทางไกลบ้านนกหอเดินทางไปจนว่าพ่อบอนพอผู้สาเห็นตรงประเด็นเป็นความจริงดังคำเล่าเว้าหยุดพักแข้งเศร้ากินเขาแล้วพากันปัดกวาดพระลานหินเดินกวงกวงแคมห่วยดอกฟังทานปู่คำพันเพิ่นก็ออกปากต้านให้ปั้นหูบหัวควายทั้งหูบคนเป็นไส้ยิงพร้อมไก่กาหน้าหุงถวยเมืองสูงแทนไทยภูมิภัยเจ้าดงป่าเป่าสักเคเทวดาผู้ข้าขอเพิงสนบนเจ้าดอกเกาขอนั่งนบมือจอก็เว้าต่อเทวดาผู้รักษาภูมิภัยให้เปิดใจน้องไข่ด้านแล้วว่าผู้ข้าขอแปลงบ้านเฮือนซ่านสถานที่แน่เด้อกับสถานที่นี่สิดีด้วยดอกไฟใดขั้นตกลงว่าได้ซุ่มหูบไก่หมูหมาหูบปั้นมาด้วยยินดียาได้มีเซลมว่าแล้วจมไปไว้ในพลานหินเป็นสัดส่วนเห็นสมควรว่าสร้างได้ให้ใสเกียงอย่าเงียงงวยซุ่มหมูไปกะว่าด้วยสาธุโมทนาพากันหาแนวบังบ่ให้หยังดอกมาไกลจนฟ้าใสหอดย่ำเศร้าไทยเฮาได้เริ่มตื่นพอดีหูเมื่อขึ้นมันเป็นมือดอกไม้มาหูบงัวควายสร้างมาเป็นอันว่าบ่มีติ่งหูบใส่งิงอยู่น้ำกันดอกเทียงตรงคงทีความดีใจได้ยินยิ้มอยู่หิมทานต้นกิกเอ็น ลงความเห็นว่าถูกต้องต้องเป็นบ้านนอกแน่นอนลงมติบอนขอนเลือกเอาสี่คนนำเอาหลวงปู่คำพันยึดไฟส่งดอกคงไว้คนต่อไปเลือกเอาเท่าพอผู้สาตุ่มน้องพี่ผู้ที่สามพอท่องดีสี่สมานผู้น้องของไว้ดอกไฟนำสิบสี่ครอบครัวได้ย้ายบ้านมาแต่กำบ้านหนองหอยใหญ่ใกล้หน้าเจ ใจบ่แวร่วมพลังตั้งใจให้เป็นบ้านตามเหตุการณ์เข้านั่นเพิ่นจัดสรรสร้างวัดก่อน ตามขั้นตอนจังสร้างบ้านประมาณไว้ดอกบอนควรทั้งหลวงปู่คำพันเพิ่นก็เป็นผู้ส่วนทุกส่วนได้ควรคิดถูกหรือผิดให้พิจารณาเพิ่นคิดหาว่ามันคุมบอกญาติโยมไปตัดต้นกี่ข้างเอามาสุ่มเฮ็ดเป็นดอกบัวตูมปักหลักบ้านในที่ลง แบ่งที่ดินส่วนหนึ่งไว้เป็นที่ธรณีสงฆ์ตามตกลงเก้าไร่ไว้บัดเฮาได้เฮ็ดวัดว่าทั้งพ่อลุงและแม่ป้าตกลงแบ่งเป็นแปลงแปลงเอาตามแห้งเห็นสมควรส่วนของไทยบ้านสร้างเงื่อนสร้างสถานห้องทำเลทองให้มีค่าอยู่ต่อมาเลยตั้งพ่อผู้สาขึ้นเป็นผู้ใหญ่บ้านกันนั่นดอกต่อมาพี่น้องเอ๋ยอาศัยฝนและฟ้าธรรมศาสตร์บนสวรรค์ความเฮาฝันบ่เป็นไปดอกดังใจเมื่อยามแลงเดือนเมษาแผ่นดินแห้งขุดบักโจกแห้งแห้งจนดินไงหิน หิน น้ำกะบ่มีกินฝนบ่ลิ้นหยาดย้อยคอยฝ่าดังเบิงดาวความกดดันมันปวดเล่าจักสิเหตุแนวใดตัดสินใจต้องขุดสะดอกแตงคองมาลองน้ำตามละน้ำใส่ห่วยพักพี่ผู้ไอ้กะขุดออกซุ่มจอกแน่กะลอกถิ่มพักขันปัน ดอกปนไฟ อันความทุกข์ยากให้ธรรมศาสตร์ของไทยขั้วซุ่มหมู่ผัวกะทำงานฝ่ายเมียต้องหาเลี้ยงแนวเสบียงบ่มีไว้ต้องทำใจให้เป็นหนึ่งทุกๆคนคือที่พึ่งล้อมใจเขาใส่กันเหตุการณ์ในครั้งนั้นมาเว้าสู่กันฟังเรื่องความหลังมหาชัยผู้ใหญ่รุ่นบ่ท่านพอตามกกอเครื่องเงาไทยเฮาได้เริ่มก่อเอาเรื่องเล่ามาเว้าต่อลูกหลานพอสิได้หูไผผ้าสร้างดอกก่อเมืองนี่คือต้นเข้าเรื่องความเก่าที่เป็นมาจันโสภาผู้เขียนก่อนปอนมาให้เป็นบันพอโชดอันนั้นแสนสุภาผู้เพิ่นไปหาคนนั่นดนประวัติเก่าบ้านมหาชัยเฮาเว้าตั้งแต่แรกเริ่มเดิมเขา ดอกเก่าการผู้พันผ้าสร้างบ้านไม่เทิงพระเทิงโยมต้องระดมขุมกำลังจังได้เป็นนอเมืองบ้านตามเหตุการณ์ที่จำได้ค่อยฟังไปตาสีหุงซอยพยุงซอยคำอันคำเว้าดอกว่าเพี้ยนขออภัยหากเว้าเพี้ยนขออภัยหากเว้าเพี้ยนหรือมีส่วนบางบกสิบนิ้วย่อมือโยกโปรดอภัยผู้เขียนเรื่องสิบนี้เลี้ยงไว้ตรงหน้าขอขมาเด้อน้องพี่ให้สุขขังให้สุขีสำบายดีเด้อพี่น้องน้อคนสั่ง แม่นแอวลำผู้ฟังลองแม่นแอวลำเฮ้ยโอ้ยน้อ โอ้ย เฮ้ย เฮ้ย น้อ